พี่โตในหัวข้อเรื่องฌานญาณไม่ได้มีไว้ร่ำรวยเพื่อสนองกิเลสกับตนเองเนี่ยครับผมแต่มีไว้เพื่อเสียสละทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับพี่โตอยากให้พี่โตอธิบายขยายความหัวข้อนี้ด้วยครับ
ครับผมหัวข้อนี้ก็เป็นกระแสอยู่ตลอดหลายเดือนนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าพูดตรงไปตรงมาให้ชัดเจนเลยนะครับ บุคคลมีฌานมีญาณนะ สิ่งเหล่านี้ครับ ถ้าจัดเป็นโลกียภูมิ โลกียฌาน ก็เป็นของปุถุชนทั่วไป แล้วก็สมุติสงฆ์ก็มีได้ตลอด คือสามารถที่จะพลาดตกนรกได้อยู่
ครับ
สร้างวิบากกรรมหนักๆได้เสมอ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นโลกุตระฌาน โลกุตระภูมิ สิ่งเหล่านี้จะมีกับพระยาเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันถึงพระอรหันต์
ครับ
หรือถ้าเป็นในเส้นทางพุทธภูมิก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ที่บุญบารมีเต็มปรมัตถ์พระมหาโพธิสัตว์ขึ้นไป
ครับ
จิตท่านจะบริสุทธิ์คล้ายพระอริยะ แต่ไม่ใช่พระอริยะ และจะไม่ตัดสังโยชน์ แต่อารมณ์จิตท่านนะด้วยฐานบารมีที่สร้างมา มันจะบริสุทธิ์ ฐานบารมีคุณธรรม
ครับ
จะคาบเกี่ยวพระอริยะ
ครับ
ค่อนข้างละเอียดเช่นกัน แล้วฌานญาณของทุกท่านเหล่านี้จะไม่เสื่อมแล้ว
ครับ
จะเดินหน้าตลอดเลย แต่อย่างว่าครับพุทธภูมิต่อให้มีบารมีสูง รับพยากรณ์แล้ว ก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะตกอบาย
ครับ
แต่เปอร์เซ็นต์โอกาสจะน้อยกว่าพุทธภูมิทั่วไป
ครับ
แล้วพระโพธิสัตว์นะครับ ที่บำเพ็ญบุญบารมี มีคุณธรรมที่ดีถึงสูง การฝึกปฏิบัตินะครับ ก็จะก้าวหน้าต่อเนื่องเช่นกัน คือจะไม่เสื่อมถอยหลัง
ครับ
คล้ายๆพระอริยะเลยครับ เพราะว่าประกอบด้วยสัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิไง
ครับ
มันไม่ใช่แบบตรงกันข้ามคือมิจฉาสติ มิจฉาสมาธิ มิจฉาทิฏฐิ
ครับ
แบบนี้มันจะวนลูปหลอกจิตเราซ้ำๆ สนองกิเลส มันจะพัฒนาได้อย่างไรใช่ไหม
ครับ
เหมือนกับคิดเข้าข้างตัวเองอ่ะ
ครับ
โอ้ ตนเองพัฒนานะ แต่หารู้ไหมว่ามารมันหลอก มันเอาใจเรา ให้เราคล้อยตาม โอ้ ให้เราสำคัญตน ก็เกิดผู้วิเศษสร้างตัวตนขึ้นมาเยอะแยะ จุดมุ่งหมายของการมีฌานมีญาณที่สำคัญแรกๆคือตัวเราเอง ในการพัฒนามุ่งเน้นขัดเกลาจิตใจ ให้พ้นทุกข์ดับทุกข์ ให้ไปสู่สุคติมรรคผลนิพพานต่อไป ถ้ายังมีชีวิตอยู่ มันก็ยังมีความสุขสงบใช่ไหม
ครับ
เออ ปิติเบิกบานอุเบกขาเนี่ย ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย ไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็มีรักโลภโกรธหลงอะไรที่มันมากมายอ่ะ คนเราถ้าไม่ปฏิบัติเพียรถึงจุดจุดหนึ่งหรืออินทรีย์ถึงพร้อมแต่ละรอบแต่ละรอบแล้วพี่ถามเราหน่อยอยู่ดีจะไปละกิเลสละรักโลภโกรธหลงได้ไหม
ทำไม่ได้ครับพี่โต ยังไม่มีกำลังอินทรีย์ขนาดนั้นครับพี่
ใช่อยู่ดีไปวางใจเป็นกลางอุเบกขาแบบหรือเกิดสังขารุเปกขาญาณเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ดังนั้นมันต้องปฏิบัติมาครับ
ครับ
มันต้องแบบชนะใจตนเองชนะมารในใจชนะบททดสอบชนะกับดักมารแต่การชนะแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการสร้างตัวตนนะมันเป็นการละตัวตนอยู่ในความธรรมดาบริสุทธิ์
ครับ
มีคำพูดคำพูดหนึ่งยิ่งสูงฐานก็ต้องยิ่งแน่นยิ่งสูงก็ต้องยิ่งธรรมดา
ครับ
ยิ่งสูงก็ต้องยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสูงก็ต้องยิ่งละตัวตนยกระดับจิตขึ้นไปต่อยอดให้ได้ไม่ใช่ยิ่งสูงเป็นการสร้างตัวตนแล้วเอาตัวไม่รอดเหมือนคนทุกวันนี้ครับมันสำคัญตนมีความโลภเยอะ
ครับ
ในลาภสักการะชื่อเสียงเงินทองเนี่ยโอ้โหมีโอกาสได้ฌานได้ญาณหน่อยหรือมีองค์ครูบาอาจารย์ช่วยแต่ก็ขาดความมั่นคงหลงในสิ่งเหล่านี้จนสอบตกพลาดครั้งใหญ่ต่อไปก็ถ้ายังไม่แก้ตัวยังทำแบบนี้อีกยังไม่สำนึกผิดจริงๆก็อบายภูมิก็โอกาสรอดยาก
ครับ
แล้วอีกนานนะครับกว่าจะได้เจอกันอีกครับไม่แน่นะพวกเราเนี่ยสำเร็จมรรคผลไปแล้วพวกเขายังวนลูปอบายภูมิอยู่เลย
ครับ
เสียเวลาเสียโอกาสแล้วถ้าเราติดตรงไหนนะฐานเรามันมีคุณธรรมไม่ถึงหรือบารมีไม่สัตย์จริงอะเราไปยกตนอย่างเงี้ยว่าเราถึงแต่ที่จริงมันไม่ใช่อ่ะตรงนี้ฐานมันพร่อง
ครับ
เมื่อเราไปใช้กรรมแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องมากลับมาย้อนมาแก้จุดที่เราติดตรงนี้
ครับ
จนแต่จะผ่าน
ครับ มันก็ทำได้ยากใช่ไหมครับพี่โต เพราะว่าหลายคนก็จะพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกวนลูปเนี่ยครับพี่โต
ใช่
มันก็ทำให้เสียเวลาไปอีกเนี่ยครับ
อืม
มันก็ต้องค่อยๆเหมือน เหมือนฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่โต จนกว่าจะละได้
ใช่
จนกว่าจะผ่านได้เนี่ย
แล้วสิ่งสำคัญต้องมีสัมมาสติด้วย
ครับ
ถ้าไม่ประกอบด้วยสัมมาสติกระดุมเม็ดแรกให้ถูกแล้วต่อไปอ่ะไม่มีทางถูกครับ
ครับ
สัมมาสมาธิองค์ประกอบสำคัญ ก็มีสัมมาสติถึงจะต่อยอดเป็นสัมมาสมาธิได้
ครับ
แล้วก็จะพัฒนาไปสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะเกี่ยวพันกันหมดเลย
ครับ
กระแสบุญกุศลบารมีเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้ต่อเนื่องก้าวหน้าในตลอดเส้นทางเลย มันไม่เสื่อมแต่ถ้ามันเสื่อมมันเสื่อมแบบผลัดในสภาวะใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
ครับ
เออยกตัวอย่างนะ เช่น ถ้าเราอยู่ขั้นสามอยู่เนาะ
ครับ
อืมถ้าเราฝึกเจริญสติเดินจิตถูกที่จะก้าวหน้าต่อไปอ่ะมันก็จะยกไป สามจุดห้า สี่ ขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ใช่เสื่อมแล้วมาติดสามแล้วมา
ครับ
สองจุดเก้า ถอยหลังลงอย่างนี้นะ
อืม ครับ
เออแบบนี้คือวนลูปเดินจิตผิดอืมสภาวะธรรมมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
ก้าวหน้าหรือถอยหลังนะต้องสังเกตตนให้ออกนะบางทีคนวนลูปหลอกจิตหลอกตนเองอ่ะอยู่ในสาม สาม สามเนี่ยแบบนี้จะเป็นวิปัสสนูปกิเลสหลงสภาวะมันจะวนไปวนมาอย่างนี้นะบอก
ครับ
เออบางทีก็ถอยเสื่อมลง สองจุดเก้า สองจุดแปด สองจุดเจ็ด
อืม
สองเงี้ย
ครับ
อืมสภาวะมันจะไม่ค่อยเสถียรแต่ถ้าถามว่าลงสภาวะเนี่ยมันมีความสุขสงบปล่อยวางไหมมีนะครับมันเป็นภาวะที่แบบรอวันเท่านั้นเอง
อืม
คือมันเจือกิเลสละเอียดแล้วก็เชื้อมารในนั้นนะต่อให้จะมีสภาวะอย่างนี้จริงๆเราคิดว่ามันจะรักษาระดับได้หรอครับ
อืม ไม่ได้ครับพี่โต เพราะว่ามัน มันเจือกิเลสอยู่ แล้วก็เหมือนอาจจะมีเปิดช่องกิเลสมันก็จะสะ เข้ามาสะสมเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับพี่โต มันก็จะทำให้ญาณฌานเสื่อมได้อย่างนี้ครับ
ใช่ ถูกต้อง
ครับ เพราะว่าการเดินจิตผิดมันก็เหมือน เหมือนไม่มีความบริสุทธิ์มั่นคงพอครับ
อืม
มันเหมือนมีรอยรั่วแบบมีกิเลสมันเข้ามาเจือปนมันก็ทำให้เสื่อมได้ครับ ถ้าเดินจิตถูกมันก็แบบไปเป็น เป็นขั้นเป็นตอนสัตว์บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ใช่ไหมครับ
อืมแต่เราคิดว่าเราบริสุทธิ์ไง
อ๋อ
แต่ที่จริงอ่ะมันไม่บริสุทธิ์จริง
ครับ
มันไม่เคลียร์ลงสภาวะคือมันไม่เคลียร์มันจะหมดจดแต่ไม่หมดจดอ่ะ
ครับ มัน มันเหมือนเป็นการหยุดนิ่งใช่ไหมครับพี่โต มันไปต่อไม่ได้ คือเหมือน เหมือนพอใจในความรู้สึกในสภาวะนี้แล้ว แล้วเราก็คิดไปเองว่ามัน มันถึงแล้วเงี้ยครับพี่โต
อืม
มันไม่ได้แบบละแล้วไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อเพราะว่ามันจะหยุดอยู่ตรงนั้น
ใช่
เพราะว่าเราไปคิดเองว่าตรงนั้นน่ะถึงที่สุด
ใช่
ใช่ไหมครับ
ถึงสภาวะบรรลุแล้วไง
ครับ
บางทีคิดว่าบรรลุธรรมขั้นสูงพระอนาคามี
ครับ
พระอรหันต์เนี่ยแล้วเรามีความเชื่อความรู้สึกการวางจิตเราก็ยึดตรงนั้นแหละ
ครับ
จับเป็นอารมณ์เราถึงทำขั้นนี้แล้วแต่ที่จริงเป็นนิตยมิจฉาทิฏฐิแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วคำว่านิตยมิจฉาทิฏฐิจะไปไหน
ไปอบายครับ
ถ้าไม่ยึดเราจะเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือนิตยมิจฉาทิฏฐิได้ไหมบอก
ไม่ยึดเหรอครับ
ใช่
มันก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะพี่ ใช่ไหมครับหรือยังไง
อืม การไม่ยึดในตัวตนการไม่ยึดในธรรมเนี่ยอืมมันเป็นการละวางเนี่ย
อืม
โอกาสมันไม่ค่อยเป็นมิจฉาหรอก
อ๋อครับผมนึกว่ามันจะมีเงื่อนไขอื่นหรือว่าความหลงอย่างอื่นอันนี้คือถ้าเราไปถึงจุดนั้นแล้วเราไม่ยึดก็คือไปได้ต่อเลยใช่ไหมครับพี่โต
อืม อืม
อ๋อเนี่ย
แต่สิ่งที่ละเอียดในความหมายเราพี่เข้าใจ
ครับ
มันสามารถเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วไปสู่นิตยมิจฉาทิฏฐิได้เหมือนกัน
อืม
ด้วยกระแสอกุศลคือเชื้อมารอื่นๆนะ
อืมครับ
ในตัณหาราคะ
ครับ
มันประกอบกันหมดแหละ
ครับ
แต่มันต้องผ่านการยึดหมดนั่นแหละ
อ๋อครับเข้าใจแล้วครับพี่
เออถ้าไม่ยึดมันจะถ้าไม่ยึดมันจะเป็นตัวก่อเกิดสภาวะนั้นได้ไง
อ๋อครับเข้าใจแล้วครับพี่
อืม
ก็เหมือนละกิเลสได้ได้ได้หมดแล้วงี้ใช่ไหมครับก็มันก็ไปต่อหรือว่าตามลำดับขั้นตอนนี้ครับใช่ไหมครับ
อืมพระโสดาบันนี้ก็ละสังโยชน์ได้สามข้อพระอนาคามีก็ห้าข้อพระอรหันต์ก็สิบข้อเงี้ย
ครับ
เนี่ยแต่ละระดับนะ
ครับ
จะไต่ขึ้น
ก็จะพัฒนาไปละในส่วนที่มันละเอียดขึ้นใช่ไหมครับละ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 ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ๋อเข้าใจแล้วครับ
อืมใช่
<chuckles>
มันก็เหมือนอนุสัยอ่ะ
อ๋อ
เป็นกิเลสชั้นในที่แบบโอ้แก้ยากเงี้ย
ครับ
เออขุดรากถอดโคนมันยากเหลือเกิน
อืม
อืมมันต้องใช้รอบของอินทรีย์มันให้มันสมบูรณ์ไง
ครับ
มันถึงจะไปใช้ปัญญาไปตัดไปขัด
อือฮึ
ไปเอาออกมันจากจิตเราได้
ครับ
จิตมันเพียวๆมันก็บริสุทธิ์เนาะ
ครับ
แยกออกมาแล้วเป็นอมตะธาตุแล้วก็นิพพานคือไม่ต้องมาเกิดอีกไงไม่มีการปรุงแต่งอีกไม่มีภพชาติอีกไม่มีที่ตั้งเนี่ยนี่คือสภาวะนิพพานแล้วมากรณีที่คนมีฌานมีญาณนะครับเขาให้มาแบบช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือศาสนาช่วยตัวเองเริ่มดีแล้วมีกำลังแล้วเออถ้ามีกำลังเยอะอีกก็ช่วยส่วนรวม
ครับ
ถ้าคุณร่ำรวยแบบสนองกิเลสแบบนั้นให้พึงสังเกตนะพวกนี้ฌานญาณเสื่อมแล้วไม่ใช่เดินเส้นทางของสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐินะครับเราคิดว่ามันสวนทางไหมล่ะรวยเอารวยเอาโลภแสวงหาตลอดแค่
ครับ
กับการมีฌานมีญาณนะมันจะไปในทางถูกต้องไหมบอม
ไม่ครับคือเหมือนการมีฌานมีญาณเหมือนได้โอกาสมาให้สร้างบุญบารมีมากกว่าครับพี่โตให้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้มากกว่าส่วนตนครับการมีประโยชน์เพื่อส่วนตนก็เหมือนแค่ประคองให้แบบได้ใช้ชีวิตได้สร้างบุญบารมีต่อไปได้เนี่ยครับถ้าเหมือนเกิดมีความโลภเหมือนเปิดช่องกิเลสมาให้มาสะสมในจิตเรื่อยๆมันก็ทำให้ญาณเสื่อมได้เนี่ยครับ
อืม อืม ใช่นะครับคุณมีหน้าที่ ในเมื่อคุณมีตรงนี้คุณก็มีกรรมในตัว
อืม
มีบททดสอบมีสัญญามีภาระในตัว มันอยู่ที่คุณจะต่อยอดได้ไหม คุณจะสนองกิเลสไหมหรือคุณจะเสียสละออก ละกิเลสออกไหม เท่านั้นเอง แต่ในสังคมทุกวันนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น ได้มาล้านหนึ่งเนี่ย ช่วยออกไม่ถึงหมื่นหรอก
อือฮึ
มันจะมีใครบ้างไหมช่วยครึ่งหนึ่งบอกห้าแสน
หายากครับพี่หรือแทบไม่มีเลยครับ ครับ
ที่จริงอ่ะ ถ้าให้เด็ดขาดคือต้องช่วย เจ็ดถึงแปดแสนออกนะครับ
อ๋อครับ
มันจะเป็นการแบบจาคะออกไปมันทำให้เราประคองสติ
ครับ
ศีลสมาธิปัญญาเราได้ฌานญาณเราจะจะประคองแล้วก็สามารถต่อยอดได้
ครับ
แต่ถ้าเราโกยเอาโกยเอาเนี่ยมันเริ่มเป็นเปรตแล้ว
ครับ
เริ่มเป็นสัตว์นรกแล้ว
ครับ
ใช้ทำธุรกิจนี้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพระบางรูป หรือฆราวาสเนี่ย ที่หากินแบบเนี้ยโอ้โห ชื่อเสียงเงินทองเนี่ย ปกปิดซ่อนเร้นมีเยอะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคอยทยอยออกมาเองมีข่าวเองแหละ อย่างว่าครับ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ทางสัมมาน่ะมันไม่ยั่งยืน จะพยายามแบบปกปิดยังไงครับมันก็ไม่ได้เหนืออำนาจกรรมกรรมเป็นใหญ่เสมอ ถ้ามีสติรู้ตัวต้องรีบกลับตัวกลับใจนะครับก่อนจะสายไปกว่านี้ อย่าหวังแค่แบบความสุขชั่วคราวแบบ เงินทองอย่างเงี้ย ให้มันเหนือหัวเราให้มันครอบงำเรา จนเราแบบไปในทางที่ผิด อย่าคิดน้อยครับ ต้องคิดถึงชาติต่อไปด้วย ต้องคิดถึงวิบากกรรมด้วย แต่ถ้าคุณบอกว่าวิบากกรรมจะเป็นยังไงก็ไม่ก็ไม่รู้บางทีอาจจะไม่เป็นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ตัวใครตัวมันไปพิสูจน์เอง
ยิ่งคนมีมีญาณกับมีฌานเหมือนเขาจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกรรมเกี่ยวกับจิตวิญญาณมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่โต
อืม
แต่ถ้ามาพลาดตรงนี้อีกก็น่าเสียดายโอกาสตรงนั้นเหมือนกันนะครับพี่
ใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขารับรู้อ่ะมันสามารถสอนเขาได้แล้วเนี่ยครับพี่โต
อืม
แต่เหมือนเป็นเพราะความไม่มั่นคงของเขาเอง ก็ทำให้ความโลภเหมือน เหมือนปิดบังอะไรหลายๆอย่างไปเนี่ยครับสติปัญญาที่เคยมีอาจจะแบบเหมือนพิจารณาอะไรได้ไม่เด็ดขาดเหมือนแต่ก่อนแล้วเนี่ยครับ
อืม ถูกต้อง มันเลยเริ่มกลายเป็นญาณมโนไง
อ๋อครับ
เริ่มปรุงแต่งอวิชชาเข้าไปแล้ว
ครับ
อุปทานเงี้ย ใส่กิเลสมารเข้าไป
ครับ เพราะแต่ก่อนเหมือนญาณบารมี ก็มีความเข้มข้นมีความสัตย์ก็เหมือน การที่จะพูดการที่จะอะไรมันก็จะเป็นความสัตย์ใช่ไหมครับพี่โตการจะตัดสินใจอะไรมันก็จะถูกต้อง
อืม
แต่พอเหมือนปล่อยให้กิเลสเข้ามาก่อกินเรื่อยๆก่อกินภายในใจเรื่อยๆเหมือน เหมือนพอเห็นอะไรพิจารณาไม่เด็ดขาดเหมือนแต่ก่อนแต่เหมือนใช้ใช้เหมือนความรู้สึกของตัวเองไปตัดสิน โดยที่ไม่ได้ใช้ปัญญาจริงๆอ่ะใช่ไหมครับพี่โต
อืม
มันเลยผิดเพี้ยนไปอย่างนี้ครับ
คืออย่างว่านะสอนคนอื่นได้ แต่สอนตนเองไม่ได้
ครับ
ไม่น้อมนำมาขัดเกลาจิตใจตนเองเลย ทำเป็นตนดูดีเข้าถึง เนี่ยครับมันไม่สอดรับกัน คุณธรรมไม่พร้อมเกื้อหนุนกัน มันก็ไม่สามารถไปต่อได้ พูดง่ายๆคือมันพร่อง
ครับ
ภายในกลัวไง
ครับ
คือไปยกไกลเกินนะเออคนนี้อวยโอ้มีบุญบารมีสูงเป็นคนนู่นคนนี้มาเกิดโอ้สารพัดไปแต่งตั้งให้เขาหรือคิดเข้าข้างตัวเองด้วยใช่ไหม
ครับ
เป็นผู้วิเศษเงี้ยอืมดังนั้นฌานญาณจะไม่ได้มาสองกิเลสนะแบบรวยแล้วโลภนะฌานญาณจะเอามาช่วยคนเสียสละสังคมศาสนาชาติดวงจิตวิญญาณตามกำลังตนที่ได้แต่ถ้าคุณเอามาทำแบบธุรกิจแล้วไม่รอดครับรอวันเสื่อมในกรรมได้เลยครับถ้าหากกลับตัวกลับใจไม่ทันนะเราไปยึดว่าเป็นผู้วิเศษไงสำคัญตนไง
ครับ
อืมมีชื่อเสียงหน่อยโอ้อาจารย์
อืม
บางคนก็แต่งตั้งให้อาจารย์บางทีก็เรียกตัวเองแทนอาจารย์โอ้
อืม โอ้ ครับ
มันเริ่มลอยแล้วคนเรา
ครับอืมเป็นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาครับ
เออเนี่ยเริ่ม เออฉันเป็นอาจารย์นะฉันมีลูกศิษย์บริวารเป็นแสนนะเป็นล้านศรัทธาฉันนะเออแต่เวลากรรมมาถึงทุกอย่างเปิดโปงจากการศรัทธาเป็นการแช่ง
ครับ ครับ
ซ้ำเติม
จากหลาย ๆ เคสที่เห็นในข่าวสารเงี้ยครับพี่โต ก็จะเป็นคนที่ใกล้ชิดใกล้ตัวลูกศิษย์หรืออะไรเงี้ยครับ ที่มาแฉมาเปิดโปงเนี่ยครับ
อืม
เพราะเหมือนเขาเห็นความผิดปกติอะไรเงี้ย เขาหมดศรัทธาเขาก็มาแฉเงี้ยครับ
ถูกต้อง
ครับ
บางทีอ่ะมีสายลับ
อ๋อ สายลับด้วย
แฝงตัวไปกับพวกนี้แหละ
ครับ
เออไปดูสิไปดูแบบสถานการณ์คือคอยเก็บหลักฐานไว้ไง
ครับ
ไม่ให้ดิ้นหลุดไง
ครับ
อืมแบบนี้เยอะบางทีคนออกทีวีคนอะไรโอ้ยช่วงนี้อยู่ในกระแสบางทีไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอะตัวเองก็ระวังนะครับ
อืม
วันหนึ่งนะ
ครับ
เออพูดแต่ไม่ดูเลยว่าสิ่งที่ตนทำอะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่
ครับ
ถ้าทุกอย่างเปิดเผยมามันก็แพ้ภัยนะครับ
ครับ
คือทำเป็นตนดูดีอะ
ครับ
ทำเป็นตนแบบไม่มีอะไรที่ปิดบังอะไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาดที่มันขัดต่อกฎหมายทางโลกอะ
ครับ
ส่วนทางกรรมเนี่ยกายวาจาใจยังไงก็ถูกบันทึกหมดแหละ
ครับ
อืมทางโลกมันต้องใช้แบบหลักฐานเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พยานบุคคลวัตถุอะไรต่างๆใช่ไหมที่จะเอาผิดถูกไหม
ครับ
อืมส่วนทางจิตวิญญาณอ่ะหลบซ่อนยังไงก็เป็นกรรมหมดถ้าคุณแบบกระทำในทางที่ไม่ถูกต้องใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเราแบบเอาฌานญาณมาสนองกิเลสเราแบบรวยแบบโลภอ่ะไม่จบสิ้นอ่ะอืม ไม่ได้อยู่ในโหมดของสมถะพอเพียงพอประมาณเนี้ยแล้วก็เสียสละออกในจำนวนที่ผมบอกอะแต่นั้นก็พอหยวนหยวนประคองไปได้ต่อยอดพัฒนาจิตใจได้มันไม่เสื่อมแล้วก็ไม่แพ้ภัยตัวเองส่วนถ้าเป็นตรงข้ามก็นับวันรอได้เลยหารู้ไหมอ่ะเราติดกับดักมารนะครับเห็นมันล่อเงินหน่อยโอ้ยต้องจับต้องเอาต้องรีบเนี้ยที่ถามมาหน่อยอย่างคนมูคนดูดวงอะไรแล้วแต่ที่เขาบอกว่ามีญาณทิพย์มีญาณสัมผัสต่างๆบางทีก็แฝงด้วยการขายวัตถุมงคลใช่ไหม
อืมครับ
เออหรือทำเป็นพาณิชย์เป็นแบบต่อบุญทำรายการเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยค่าใช้จ่ายในการดำเนินการใช่ไหม
ครับ
เออแล้วการโอนเข้ามาใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจตนาเปิดบัญชีโอนเออเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายแบบกองกลางอะไรเงี้ยเออมันก็สมเหตุสมผลพอเข้าใจได้นะแต่ถ้าเปิดบัญชีตัวเองเงี้ยแล้วบอกว่าเอาไปทำบุญนะแต่ที่จริงเอาเข้าตัวเองเงี้ย
ครับ อืมอันนี้ผิดวัตถุประสงค์ไปแล้วครับพี่โต
มัน ใช่
ครับ
เรารู้ได้ไงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เราใช้แบบถูกต้องอ่ะ
ครับ
เออแล้วเงินเราเงินที่เหลือเท่าไหร่แจกแจงละเอียดไหม
ครับ
ถ้าเราพลาดสักสตางค์เดียวบาทเดียวเงี้ย
อ๋อมันก็เป็นกรรมแล้วครับ
ใช่
คือมันต้องละเอียดตั้งแต่แรกใช่ไหมครับพี่โต
ถูกต้อง
ต้องแยกแยะว่าเอ่อสมมุติว่าถ้าเปิดบัญชีก็บัญชีนี้เพื่ออะไรมีระยะเวลาจำกัดในการรับโอนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วก็ใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ต่อไป
แต่ถ้าทำบุญน่ะเป็นสะพานบุญก็พอ
ครับ
ให้บัญชีวัดไปเลย
ใช่ครับอันนี้อันนี้ปลอดภัยครับ
เออไม่ สิ่งที่ผมถ่ายทอดมาไม่ใช่เรามีฐานะร่ำรวยไม่ได้นะเพียงแต่ต้องประกอบด้วยสัมมาถูกไหมผม
ครับ
อืมเดินในเส้นทางที่ถูกต้องมีอาชีพการงานมีสัมมาอาชีพที่เจริญก้าวหน้าโอ้ร่ำรวยได้ไอสิ่งที่ผมบอกคือการโลภแบบแสวงหาสนองกิเลสนะ
ครับ
เราต้องแยกแยะนะอย่าเหมารวมนะคือแบบใช้ฌานญาณในทางที่ผิดไง
ครับ
ใช้ในการแบบกอบโกยไม่จบไม่สิ้นเนี่ยติดในโลกธรรมเอาเป็นว่าถ้าใครรวยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ให้รู้เลยนะครับว่าไม่มีฌานญาณที่เป็นสายสัมมาทิฏฐิหรอกแล้วผมขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับมิจฉาสมาธิก็ทำให้เกิดฌานด้วยนะ
อืม
ทำให้เกิดฤทธิ์ด้วยนะครับ
ครับ
ทำให้เกิดญาณด้วยนะ
อืม
แต่มันเป็นญาณที่ไม่ใช่ญาณแท้
ครับ
พวกนี้มันจะเจือปนด้วยอำนาจกิเลสด้วย
ครับ
ญาณมโนด้วยมันไม่ค่อยมีความสัตย์ สักเท่าไหร่ และก็ทำนายแม่นได้ด้วย บางทีรู้อะไรรู้จริงนะ
ครับ
เออทักอะไรสัมผัสอะไรได้จริงนะ แต่อย่างว่าครับ เดี๋ยวมันก็เสื่อมเอง
ครับ
มันไม่สามารถรักษาระดับได้ มันก็จะเริ่มเจือแบบปรุงแต่งไปละ เริ่มกลายเป็น อุปทานคิดเองเออเอง เอาอวิชชาความไม่รู้มาเข้าแล้ว หวังว่าคลิปนี้ผู้รับชมคงได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยครับ ใช้สติ อยู่กับปัจจุบันพิจารณารู้ละวางครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ